สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ SuPaTo นะครับผมก็มาอยู่กันในหน้าเกม NFT ที่ชื่อว่า CryptoCar เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเกมแล้วกันเนาะตอนนี้เนี่ยผมได้ ขายนะครับตัวรถของผมเนี่ยไปหมดแล้วนะก็ขายตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนธันวานั่นแหละครับช่วงราคาประมาณ10กว่าบาทเนาะ ก็ผมเห็นราคามันร่วงๆมาเรื่อยๆผมก็เลยขายเลยครับ ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าดูจากเกมอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วก็ จริงๆเนี่ยใน Telegram ในอะไรเนี่ยเขาก็พยายามดึงอะไรกันไว้เนาะแต่ว่าผมคิดว่ามันก็คง ไม่รอดอยู่ดีนะครับผมถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่า เราต้องบอกก่อนนะว่า เกมเนี่ยถ้าเป็นเกม NFT นะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าณตอนนี้นะอนาคตเนี่ยไม่แน่นะครับผมณตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังรู้นะว่าเป็น ออกแนวเป็นแชร์ลูกโซ่เนาะก็คือเอาเงินคนใหม่นะครับมาจ่ายคนเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนใหม่นะครับ เข้ามาน้อยนะครับผมซึ่งคนเก่าเนี่ยเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็คือถอนออกมาอย่างเดียวนะครับคนใหม่เนี่ยที่จะซื้อเนี่ยน้อยลงนะครับ ราคาของเหรียญมันก็ลดลงเป็นธรรมดานะครับผมซึ่งต่อให้เราไปช่วยกันอะไรยังไงนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีคนที่จะถอนเหรียญออกมาอยู่ดีนะครับผมมันไม่ใช่ความผิดของใครนะครับไม่ใช่ความผิดของเกมนะครับไม่ใช่ความผิดของคนที่เล่นก่อนนะ มันก็พูดแบบนั้นไม่ได้นะครับผมเพราะว่าแนวทางของเกมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัวก่อนนะครับผมหรือว่าคืนทุนหรือว่า สามารถที่จะ ดึงเงินออกมาแล้วก็มีกำไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็เป็นความโชคดีของทุกคนไปนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะผมก็โชคดีนะผมถือว่าโชคดีนะผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับผมแค่แบบว่าเข้าไปแรกๆแล้วก็ เอาทุนออกมาได้ก่อนแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของเกมคริปโตคาร์เนี่ยในมุมมองของผมเองเนี่ยก็ จะถามว่า มันยังอยู่ต่อไหมนะครับสำหรับผมเนี่ยมันอยู่ต่อแน่นอนนะครับมันคงไม่หายไปนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงนะสำหรับผมนะอันนี้ความคิดของผมเองนะครับก็ เราที่อยู่ข้างนอกเนี่ยคนที่ยังไม่ได้เข้าเนี่ยคนที่ยังไม่ได้เล่นเกมหรือว่าอยากเล่นเนี่ยบางทีถ้าดูราคามันดิ่งๆเนี่ยเรา ก็ยังไม่อยากเข้าเนาะ <laughs> ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะ ผมถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมก็คงไม่กล้าเข้านะครับแล้วถ้าเข้าไปใน Telegram ไปดูชุมชนไปดู community อะไรเงี้ยนะครับผมดูแล้วเนี่ยเขาคุยกันก็โอ้โห <laughs> ก็ผมไม่อยากจะคุยเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับผมเราก็ไม่คงอยากจะเข้ามาเล่นสักเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ ใครที่จะเข้ามาเล่นก็ลอง ดูแล้วก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับผมเพราะช่วงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า เดฟก็พยายามแก้ไขอะไร เยอะแยะนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องพึ่งคน ใหม่อยู่ดีนะครับผม แล้วอนาคตเกม NFT ล่ะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่ามันไปได้ดีแน่นอนนะแต่ว่าในส่วนของเกมเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปให้เป็นแนวเกมที่สามารถเล่นแล้วสนุกจริงๆนะครับผมอย่างอาจจะเป็น เราต้องดูเนาะค่ายเกมใหญ่ๆตอนนี้เนี่ยที่กำลังทำเกมอยู่อย่างเช่นกาล่านะครับหรือว่าเป็น Sandbox หรืออะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็พยายามไปศึกษาเรื่อยๆนะก็ ตัวเกมของเขาเนี่ยสนุกเลยผมลองไปเล่นเกมแล้วมันก็โอเคอยู่ใช้ได้นะครับสนุกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสปอนเซอร์นะครับผมถ้าเป็นเกมที่มีผู้เล่นเยอะๆนะครับแล้วออกแนวเป็นสังคมที่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาหรือว่ามีแบรนด์ดังๆเข้ามาอย่างเช่นตอนนี้ Sandbox เนาะก็มี Nike มีอะไรเข้ามาแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยในส่วนตรงนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนช่วยของในส่วนของตัวเกมเนี่ย ทำให้ตัวเกมเนี่ยยังยืนอยู่ได้แล้วก็ในส่วนของราคามันจะดีกว่าเกมที่เป็นพึ่งเฉพาะคนใหม่นั่นเองนะครับผมยังไงผมก็หวังว่าตัวเกมหลายๆเกมเนี่ยจะเป็นสังคมที่ นักลงทุนหรือว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยสนใจเข้ามา ลงทุนเนาะก็มาโฆษณามาอะไรเงี้ยนะครับแบ่งรายได้มาให้คนที่เล่นเกมอันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ได้ยั่งยืนมากกว่านะครับผมอันนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะตอนนี้เนี่ยหลายๆเกมเนี่ย ผมดูจากเกมที่สร้างในปี 2022 หรือว่ากำลังจะเปิดในปี 2022 เนี่ยผมเห็นหลายๆเกมเลยที่พยายามสร้างนะครับสังคมที่เป็นแบบนั้นนะครับเป็นออกแนวเป็น Metaverse นั่นเองนะก็คือเข้าไปใช้ชีวิตในเกมนะครับผม ถ้าเกิดว่าสังคมแบบเนี้ยมันโตขึ้นมานะครับผมเชื่อว่าตัว โฆษณาหรือว่าแบรนด์ดังๆต่างๆนะครับหรือว่านักลงทุนเนี่ย ต้องอยากมาลงทุนแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็เป็น <laughs> แนวพิจารณาแล้วกันเนาะสำหรับผมเองเนี่ยผมยังไม่ได้ไปเลือกพิจารณาเล่นเกมไหนนะตอนนี้เพราะว่า พยายามดูศึกษาแล้วก็ เห็นจากบทเรียนหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็กลัวผมบอกเลยว่าผมกลัวพอสมควรนะครับผมตอนนี้ก็พยายามดูเรื่อยๆนะ ก็ถึงแม้ว่ามันจะมีเกมใหม่ ถึงแม้ว่ามันจะมีเกมใหม่เปิดออกมาเยอะๆเยอะมากนะครับแต่มันก็บอกไม่ได้ว่าเกมไหนที่มันจะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีผู้สนับสนุนนะครับหรือว่าตัวอะไรล่ะที่เขาเรียกนะครับที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนแล้วกันเนาะ ดีๆขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่น่าสนใจหรือว่า ทำให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีผลอะไรนะครับผมยังไงก็ลองพิจารณากันดูเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับมาพูดเล็กๆน้อยๆเท่านี้แหละครับผมก็ฝากไปด้วยแล้วกันเนาะสำหรับช่องSuPaToนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ